ลิลลี่แปลว่าเราข้ามไปหาบอสไม่ได้เลยสิคะอาจารย์ตัวเดียวเราต้องขึ้นไปทีละชั้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อ๋อเราต้องทำยังไงถึงจะขึ้นไปหาบอสได้
เราแค่เราต้องให้เพื่ออาสาไปผู้จัดการแล้วเราก็ขึ้นไปคนละชั้นละชั้นละ
อ๋อต้องเดินขึ้นไปทีละชั้นใช่ไหมคะต้องใช้อาวุธข้ามไปใช่ไหมคะ โอ้ลิลลี่เล่นไหมครับไม่ปกติ
จะเล่นปลาค่ะหนูเคยฆ่า creeper แล้วก็
อ๋อฆ่า creeper ด้วย
ตัวหัวโตเป็นอย่างนี้แล้วก็ฆ่า ก็คือฆ่าซอมบี้
ฆ่าซอมบี้ด้วยเหรอคะอ๋อ
ใช่แล้วหนูได้ฆ่าหัว
ลิลลี่ใช้อาวุธอะไรอะคะลิลลี่ถือ
ใช้อาวุธ
ดาบใช่ไหมลิลลี่ใช้ดาบเหรอคะ
ดาบใช้ดาบเลยค่ะ
อ๋อ
นี่เคยฆ่าซอมบี้นี่ได้ตีดาบมันแป๊บเดียวนี่ฟันชื่อเขาให้เลย
นี่ฟันชื่อก็ให้เลยเหรอคะ
นี่ตีตีตีด้วยฝัน
โอ้โห โอ้ย นี่นะคะดาบอ๋อเป็นดาบใน Minecraft แบบที่เราเคยเจอใน Roblox ใช่ไหมคะ
นี่ของหนูอ่ะจะมีดาบและมีพี่แอค
อืมเหรอคะ นี่ศึกษาข้อมูลก่อนใช่ไหมก่อนที่จะไปเล่นใช่ไหมคะ
นี่เคยกระโดดเลเซอร์มาก่อน
อ๋อเคยกระโดดเลเซอร์มาก่อนด้วย อ๋อเลเซอร์เนี่ยเหรอคะ
นี่เขาเรียกฟันคนนี้
ลิลลี่ผ่านไหมด่านเนี่ยลิลลี่ผ่านไหมคะ
ตายผ่าน
ผ่านลิลลี่กระโดดเก่งเลยเหรอคะอ๋อลิลลี่ซ้อมใน
นี่
obby ใช่ไหม
ผ่านแล้วนี่แค่ย่อตัวแล้วก็
ย่อตัวย่อตัวละคาร
กระโดดให้
<laughs> โอ้เก่งมากเลย
นี้เลยย่อตัวแล้วก็กระโดด5 ดาวเลยแล้วก็
5 ดาวเลยใช่ไหมครับแป๊บเดียว5 ดาวเลย โอเค เดี๋ยวเราศึกษาข้อมูลก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวเราค่อยไปเล่น
ถ้าหนูผ่านได้นี่คือคนนาย
อ๋อโอเคถ้าหนูผ่านได้ทุกคนก็ผ่านได้ใช่ไหมคะ เยี่ยม <laughs> ไม่ใช่